บ้านรักหัตถศิลป์ไทยผลิตหัวโขนด้วยงานกระดาษขนาดครอบศีรษะ เป็นงานปั้นลายยกนูนบนใบหน้าเศียรที่มีเอกลักษณ์ เช่น ฤาษีนารอดคราวปั้น ปู่นคราช พระพิฆเนศชูงวง เทพประจำวันเกิด ฤาษีตาไฟ พระพิฆเนศสี่หน้า ปู่ศรีสุทโธ ท้าวเวสสุวรรณ เขี้ยวฟันหมูป่า แม่กาลี สุวรรณนคราช และอีกมากมายเน้นงานแกะสลักทำด้วยมือที่ละเมียด ลงสีด้วยความละเอียด ใส่ใจในทุกขั้นตอน เรียกได้ว่าเป็นงานศิลปะชั้นสูงที่หาได้ยาก คงความเป็นอัตลักษณ์ของไทยไว้อย่างลงตัว สืบสานวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ให้อยู่คู่กับประเทศไทยต่อไป สำหรับผู้ที่สนใจอยากสั่งทำหัวโขนแบบต่างๆ หรือสนใจสั่งซื้อ สามารถติดต่อเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ สอง บ้านรักหัตถศิลป์ไทย ศิลปะชั้นสูง งานปั้นลายยกนูนบนใบหน้าเศียร